หลวงปู่พุทธทาสมาพาผมไปฟังเทศฟังธรรม
สวัสดีค่ะพบกับ รายการหญิงแอนจอมขวัญและฟ้าค่ะวันนี้นะคะเราจะมา
บอกว่าโอ้ เส้นทางนี้มั้งคือเส้นทางความพ้นทุกข์
รีวิวเป็นขนมนี้เป็นขนมญี่ปุ่นนะคะ
ท่านบอกว่า ทางแห่งความสุขอยู่ที่การปฏิบัติธรรม
เราซื้อมาประมาณ 20 กว่าบาท 2 อันนะคะ
เห็นบัวคำชอบอะพี่ก็ดีใจจ้ะ
แล้วก็
แต่ว่าน่าเสียดายเนาะ
สามารถนำไปแต่งเค้กได้นะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ
วันเนี้ยบัวคำน่าจะได้ไปฟังธรรมะกับพี่ พี่ฟังนะแล้วได้คิดอะไรเยอะเลยจ้ะ
เราซื้อมา2อันนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็คิดได้ว่าการเข้าหาธรรมะก็คือการเข้าหาความสุขที่แท้จริง
จะมีสีสันมากเลยนะคะเราขอไปเอากรรไกรมาก่อนนะ
นะครับที่เราจะ
อ้าวบ๊ายบาย
คือพี่กำลังจะบอกว่าถือศีลจ้ะ
ค่ะอุปกรณ์เสริมก็คือ
พี่จะงดเว้นการกินเนื้อสัตว์ในวันพระนะจ๊ะ
กรรไกร ค่ะนะคะ เราจะมากินกันเลย
จะบอกว่ามันเป็นมหากุศลเลยนะบัวคำ
ฟ้าเอาอันไหน
อันนี้
มันจะทำให้ชีวิตเราร่มเย็นเป็นสุข
เอานี้นะเอานี้เอาอันนี้
ซึ่งบัวคำเองอ่ะก็น่าจะมาฝึกฝนน้องๆพี่ได้ด้วยจ้ะ
ตัดให้นะ ค่ะนะเขาก็จะมีรอยตัดให้ ค่ะเราก็มาตัดกัน ก็จะมาตัดกันนะ
พอปี 2523 มาถือศีลกินเจเมียก็ไม่พอใจ แล้วก็มาเข้าพรรษาไม่ร่วมหลับนอนกับเมียเมียไม่พอใจเลย
ก็ จะเป็นแบบนี
ด่าว่าผมต่างๆนานาจะเอาผัวใหม่มั่งจะหนีจาก
้
เจ้ามั่งอะไรก็ว่า
ที่เห็นเป็นสีแบบนี้นะ มันไม่ใช่สีชมพูนะคะ ที่กล้องมันเห็นมันอาจจะเป็นสีขาวๆตามจริงมันคือสีเหลืองนะ
เป็นยังไงบ้างครับช่าง บ้านไม้ชั้นเดียวแบบเนี้ย
ยิงคือทำฟรี
ผมว่าไม่เกินเดือนหรอกจะช้าก็ตอนขึ้นโครง
นะคะให้ดูชัดๆก็ยังเป็นสีเหลือง
ผมให้ลูกน้องเร่งมือกันอยู่แล้วผมก็เข้ามาช่วยทำรั้วด้วยครับ
เอ้ย มาละสีขาวดินะคะเราก็จะมาตัดอันนี้กัน
ช่างช่วยเร่งมือนิดนึงนะครับเพราะว่าผมอยากให้เมียผมเนี่ยมีบ้านอยู่เขาจะได้สบายสักที
ค่ะนะก็จะเป็น
โอ้ บัวคำจ๋า สมบัติของพี่อะก็เหมือนสมบัติของบัวคำอะนะจ๊ะ
นี้นะ อันนี้อาจจะเป็น
ไม่คิดอย่างนั้นสิจ๊ะ
ออกฟ้าๆนะในกล้อง แต่ว่าตามจริงมันคือสีเขียวค่ะ
อืม เด็กเอ๋ยเด็ก
ข้าวไฟฟ้าด้วย
อย่างนี้นะครับช่างคือว่าผมเนี่ยต้องไปขายของอาจจะไม่มีเวลามาดูยังไงถ้าช่างขาดเหลืออะไรเนี่ยบอกเมียผมได้นะครับได้ครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะดูแลให้อย่างดีเลย
นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะเราจะมา ขอรีวิวเพียงเท่านี้แหละค่ะบ๊ายบา ย